อ้าวคุณผู้ชมครับเรื่องราวต่อไปนะครับใครที่อยากจะทำธุรกิจอยากประสบความสำเร็จนะฮะปัจจุบันนี้อาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหดูการจะเริ่มต้นอะไรหรือทำอะไรมันเป็นเรื่องยากเหลือเกินแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมมันก็มีนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จหลายต่อหลายคนเลยทีเดียวอย่างวันนี้นะครับ
อืม
เป็นนักธุรกิจมากความสามารถนะครับเธอมีชื่อว่าคุณนิตยาพิษนอกซึ่งเป็นประธานกรรมการบริษัท ดับเบิลยู แอนด์ เจ นิตยาการเมนต์บริษัทนี้ทำอะไร ตัดเย็บเสื้อทีเชิ้ตทุกประเภท
อืม
และเคยได้รับรางวัลผู้บริหารธุรกิจดีเด่นมาแล้วนะครับล่าสุดยังได้รับรางวัลอาชาไนยต้นแบบผู้นำแห่งความสำเร็จครั้งที่หนึ่งในสาขาธุรกิจดีเด่นซึ่งจัดขึ้นโดยชมรมพัฒนาองค์กรและธุรกิจระดับสากลโลกโดยได้รับเกียรติจากท่านพลเอกเชษฐาฐานาจาโรเป็นประธานครับซึ่งงานนี้รางวัลนี้มอบให้แก่บุคลากรหน่วยงานต่างๆที่ทำคุณประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองมีความสำเร็จด้านธุรกิจเพื่อเป็นแบบอย่างในการขับเคลื่อนประเทศชาติร่วมกันครับงานนี้นะครับจัดขึ้นที่ ที โอ ที แจ้งวัฒนะเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา สาวเก่งคนนี้หญิงเก่งคนนี้รู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้รับรางวัลนี้ไปฟังกันเลยครับ
ดีใจค่ะ ยินดีมากค่ะ ที่ได้มารับอีกครั้งหนึ่งที่รับไปครั้งที่แล้วก็มีคนติดตามอยู่พอสมควรนะคะ ตอนนี้ที่มาออกวันนี้อยากมีสินค้าใหม่มานำเสนอว่าของเราใช้ดีนะคะ สมุนไพรล้วนๆค่ะ ก็ปกติวันวันหนึ่งอ่ะเราอ่ะทุกวันอ่ะคนทุกคนต้องอาบน้ำใช่ไหมคะ ก็ต้องใช้สบู่ใช่ไหมคะ เราต้องซื้อสบู่เองประจำอาทิตย์หนึ่งบางครั้งก็จะหมดไวหน่อยนึงนะคะ คือเราก็เลยต้องการเอออย่างนี้ทำเองคิดไอเดียเองดีกว่าว่า อยากทำสบู่ขึ้นมา อยากจะบริการประชาชนที่มีเงินไม่ไม่เยอะคือไม่ถึงร้อยก็ซื้อได้ค่ะ แล้วก็สวยด้วยค่ะ คนที่ผดผื่นคันอะไรอย่างเงี้ยก็หายไปค่ะ ก็คือมันจะยุบที่กล้าพูดก็คือ ใช้เองค่ะ โดยจุดขายของเราคือคือทองคำค่ะ แล้วก็ผสมแครอทน้ำผึ้งมะละกอ ทับทิม ฟักข้าว ขมิ้น หลายอย่างเลยค่ะ เยอะมาก จำหน่ายแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังจะส่งออกเมืองนอกเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ตรงจุดนี้นี่เราได้นำรางวัลมาต่อยอดกับธุรกิจเราอย่างไรบ้างคะ
ได้ ไปตรงนี้ก็คือเป็นจุดขายของเราด้วยค่ะ สบู่ที่เราใช้เองแล้วก็แนะนำนางงามที่ใช้เองแบบนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจอยากใช้สบู่ของเราสามารถติดตามหรือว่าสั่งซื้อหรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ได้ทางเพจเลยค่ะ เพจ
ดับเบิลยู แอนด์ เจ
ดับเบิลยู เอ็น เจ
ดับเบิลยู แอนด์ เจ Official Thailand แล้วก็บุญทลิก Official ครับผม
อันนี้ขอแนะนำนี่ลูกชายนะคะ ลูกชาย
ค่ะ
เออก็ให้ทำเอ่อสบู่ต่อ แล้วก็ถ้าสายตรงหาได้เลย แล้วก็ตอนนี้สมัครตัวแทนนะคะกำไรดีนะคะ
<laughs>
โอ้โห
โอ้ยแหม
<laughs> ชอบตรงนี้แหละรับสมัครตัวแทนอยู่กำไรดี
แสดงว่ารายได้ดีใช่ไหม
เออ
อืมดิฉันเห็นแล้วก็เนี่ยฟังแล้วอยากจะลองใช้ดูบ้างสบู่ผสมทองคำว่าอาบไปนี่นะผิวเรา
เออ
นี่
ก็จะต้องใสไง
ก็เมื่อกี้คุณนิตยาบอกนางงามสาวสวยหลายๆ
อืม
เออ
คนใช้ถ้าคุณอยากจะเป็นนางงามมีผิวพรรณที่ดีเปล่งปลั่ง
นี่ นี่
ไม่เหมือนปัจจุบันก็สามารถอ๋อฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าบูลลี่อย่าบูลลี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ได้จังหวะนะเรา
ไม่สวยอยู่แล้วสวย
เ
อ่ะ
ขึ้นขาวอยู่แล้วขาวขึ้นเนียนอยู่แล้ว
ออ
อ
เนียนขึ้
อ่ะ
ื
น
ใครสนใจนะฮะสบู่
ม
ครับ
มาดามโกคือตอนนี้เนี่ยเขาเปิดรับตัวแทนจำหน่ายอยู่แล้วก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ตัวแทนจำหน่ายบอกว่าผลตอบรับดีมากนะฮะแล้วก็ผลตอบแทนก็ดีมากเหมือนกันนะครับก็รายละเอียดเพิ่มเติม
ครับ อืม
ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด สี่ แปด ห้า เจ็ด แปดศูนย์แปด
ครับ
หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด สาม ห้าสาม
อ๋อ ดูแล้วแบบเธอเก่งนะ
ค่ะ
เก่งประสบความสำเร็จน่าจะมีเคล็ดลับอะไรดีๆมา
อืม
อ่า
แบ่งปันกันเดี๋ยวครั้งหน้าเชิญเลยได้ไหม
เออเชิญมาสดใน
เออ
<laughs> ได้ไหมอ่ะ
รายการ ดีไหม
ค่ะ
เออพี่โปรดิวเซอร์ว่าไงอ่ะ
เออ เออ
ได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะ
เออเชิญมาพูดคุยกันแบบสดๆเลยอยากจะรู้ไง
นะ นะ มา
เออใช่เราก็อยากรู้เคล็ดลับความสำเร็จว่าทำยังไงถึงได้ประสบความสำเร็จมากขนาด
เคล็ดลับความสำเร็จ
เออ
นี้
ใช่ธุรกิจตัวแทนตอนนี้มาแรงด้วย
อืม
ใช
นะขายออน่ไลน์
ใช่ค่ะ